ตอนนี้ก็เริ่มสุกได้ที่นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับพลิกด้านดูนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเหมือนเดิมครับมาพบกับผมช่อง Tonkaizen นะครับ วันนี้ผมจะพามาทำเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผงนัวนะครับ ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนชานะครับ ต่อมาเกลือนะครับ1ช้อนชาใส่ลงไป วันนี้ผมใช้ไก่1กิโลนะครับ ต่อมานะครับเป็นน้ำปลานะครับ ใส่ไปก่อนประมาณ1ทัพพีนะครับ ราดลงไปเลย ต่อมานะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ คลุกให้ทั่วนะครับ เพื่อนๆอยู่บ้านก็ใช้มือขยำได้นะครับ เมื่อขยำเข้าที่นะครับ ก็เพื่อนๆลองแตะนิ้วแตะแล้วก็ชิมรสชาติดูนะครับ ถ้ายังไม่เค็มนะครับ เพราะว่าน้ำปลาแต่ละบ้านใช้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละยี่ห้อ แตะชิมดูนะครับ ถ้ายังไม่เค็ม ก็เติมน้ำปลาลงไปอีกนะครับ แล้วก็ขยำให้ทั่วนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หมักทิ้งไว้นะครับ15 นาทีนะครับ โดยประมาณ ให้ซอสต่างๆนะครับ ซึมเข้าในเนื้อไก่นะครับ เอาน้ำมันใส่กระทะนะครับ แล้วก็รอน้ำมันร้อนนะครับ ต่อมานะครับนำไก่ที่เราหมักไว้นะครับ ใส่ในกระทะลงไปเลย ขั้นตอนทอดนะครับ ก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทอดไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองกลับดูนะครับ ดูจากสีมันนะครับ กลับด้านนะครับ หอมๆเลยครับตอนนี้ หอมมากนะครับ เมนูนี้จะหอมน้ำปลานะครับเวลาทอด ทอดไปเรื่อยต่อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสุกได้ที่นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับพลิกด้านดูนะครับ แล้วก็นำตักขึ้นมาตักใส่จานเลยนะครับ หอมมากเลยนะครับ อยู่ข้าวเลยนะครับ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับรูปร่างหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับวันนี้ผมทอดให้ดูในกระทะแรกนะครับวันนี้ผมทอด1กิโลนะครับ ก็ให้ดูก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถไปทำตามสูตรนี้เลยนะครับ ก็อร่อยมากนะครับ เมนูนี้ข้าวหอมน้ำปลานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนหิวข้าวแล้วไม่ไหวแล้วบายบ๊ายบาย